คือแมมมอธมันหายไปจากโลกเรามานานมากแล้วนะคะ แล้วก็ Around the World Today เคยมานำเสนอใช่ไหมคะว่าวิทยาการสามารถที่จะนำเอา ดี เอ็น เอ ของมันเนี่ยกำลังจะฟื้นมันกลับคืนมาได้ในอีกไม่นานนี้ ซึ่งเราน่าจะมีความหวังในการให้แมมมอธฟื้นกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าข่าวล่าสุดอันนี้เนี่ยเป็นการพบซากลูกแมมมอธอายุกว่า ห้าหมื่น ปีค่ะ และก็เป็นซากที่มีความสมบูรณ์ที่สุดดีที่สุดเท่าที่เคยพบมาในโลกใบนี้เลยนะคะ นักวิทยาศาสตร์ของรัสเซียค่ะได้มีการเปิดเผยซากของลูกแมมมอธอายุกว่า ห้าหมื่น ปีค่ะ ซึ่งอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่เคยมีมา ซึ่งมาถูกค้นพบในภูมิภาคยาคูเตียของไซบีเรียเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี้เองนะคะ โดย ตามรายงานของสำนักข่าวทาสของทางการรัสเซีย บอกว่าซากของลูกแมมมอธนี้เป็นเพศเมียนะคะ ถูกชาวบ้านในพื้นที่ค้นพบหลังจากที่หลุมอุกกาบาตในชั้นดินเยื่อแข็งคงตัวเกิดการขยายตัวค่ะ แล้วก็พบเนี่ยจริงๆพบตั้งแต่เดือนมิถุนายนมิถุนายนที่ผ่านมาแล้วนะคะ แล้วก็ตั้งชื่อมันว่ายาน่า และก็หลังจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการในการตรวจสอบศึกษาจนกระทั่งพบว่ามันมีอายุกว่า ห้าหมื่น ปีนี่แหละค่ะ จนกระทั่งนำไปสู่การมาเปิดเผยต่อสาธารณะนะคะ หัวหน้าห้องแลบของพิพิธภัณฑ์แมมมอธแห่งมหาวิทยาลัยสหพันธ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในเมืองยาคูสนะคะ อาจารย์แม็กซิมเนี่ยก็กล่าวกับสำนักข่าวนะคะว่าเราสามารถพูดได้เลยว่าซากแมมมอธนี้เป็นหนึ่งในซากแมมมอธที่ดีที่สุดเท่าที่เคยพบมาในโลกนี้ค่ะในลูกแมมมอธตัวนี้นะคะตายขณะมีอายุได้ประมาณหนึ่งปีค่ะน้ำหนักประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลกรัมนะคะมีส่วนสูงหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรความยาวของลำตัวสองร้อยเซนติเมตรค่ะส่วนอายุทางธรณีวิทยาตามผลการวิเคราะห์คาร์บอนกัมมันตรังสีก็คือ ห้าหมื่น ปีค่ะโดยนักวิจัยเชื่อว่าลูกแมมมอธนั้นโตเร็วกว่าลูกของม้าควายป่าและก็หมาป่าในปัจจุบันเนื่องจากสภาพอากาศในสมัยนั้นเลวร้ายกว่า ในสมัยนี้เนี่ยนะคะแล้วก็พวกมันจะต้อง มีวิวัฒนาการแล้วก็ต้องตัวใหญ่เพื่อทนต่อฤดูหนาวที่โหดร้ายในยุคนั้นด้วยโดยก็พบว่าการพบซากแมมมอธในปล่องภูเขาไฟบาตาไกกาซึ่งขยายตัวอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ โดยเผยเห็นภาพการค้นพบในยุคก่อนประวัติศาสตร์อื่นๆรวมถึงม้าและก็ควายป่าด้วยชาวบ้านได้ค้นพบซากแมมมอธหลังจากที่ส่วนหนึ่งของปล่องภูเขาไฟพังทลายลงค่ะก็มีการเผยเห็นซากแมมมอธครึ่งหนึ่งโดยส่วนหน้าของซากแมมมอธตกลงไปที่ก้นหลุมนะคะส่วนครึ่งหลังรวมถึงขาหลังยังอยู่ในชั้นดินเยื่อแข็งต่อมาเพื่อนร่วมงานของเขาก็นำส่วนครึ่งหลังขึ้นมาค่ะแล้วก็ได้มีการขุดนำเอาขึ้นมาก่อนที่จะมีการค้นพบแมมมอธตัวนี้เนี่ยนะคะก่อนหน้านี้ก็มีการค้นพบโครงกระดูกแมมมอธที่สมบูรณ์แล้วทั้งหมดหกโครงในโลกค่ะโดยห้าโครงอยู่ที่รัสเซียและก็หนึ่งโครงอยู่ในแคนาดาค่ะโดยนี่ไม่ใช่การค้นพบซากสัตว์ในยุคก่อนประวัติศาสตร์เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะคะที่พบในชั้นดินเยื่อแข็งคงตัวอันกว้างใหญ่ของรัสเซียในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเพราะด้วยความที่ พื้นดินที่เคยเป็นน้ำแข็งมาเนิ่นนานก็เริ่มละลายจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศค่ะมันก็เลยเริ่มเผยเห็นสิ่งที่อยู่ข้างใต้นี่แหละค่ะแล้วก็เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย นักวิทยาศาสตร์ในภูมิภาคเดียวกันก็ได้มีการเปิดเผยร่างของแมวเขี้ยวดาบซึ่งคาดว่ามีอายุเกือบเกือบ สามหมื่นสองพัน ปีแล้วก็เมื่อช่วงต้นปีนี้ก็ยังพบซากหมาป่าอายุ สี่หมื่นสี่พัน ปีด้วยค่ะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยลูกแมมมอธอายุ ห้าหมื่น ปี เราเห็น เพราะว่ามันเกิดสภาวะโลกร้อนและมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมันก็เลยเผยให้เห็นสิ่งที่มันอยู่ข้างใต้นี่แหละนะคะแล้วก็นำมาสู่การ ขุดค้นพบนี้แล้วก็นำไปสู่แนวทางในการที่จะวิจัยต่อไปนะคะซึ่งก็น่าจะนำไปสู่ในอนาคตข้างหน้าเมื่อรวมกับวิทยาการเทคโนโลยีต่างๆแนวโน้มในการที่จะฟื้นคืนชีพแมมมอธกลับคืนมาสู่โลกใบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้เพราะว่าซากนี้มันมีความสมบูรณ์มากๆเลย